มันก็น่าจะลองอะนะอยากจะลองแบบรสสัมผัส
ผู้ชายบอกแล้วนะคะว่าอยากลองกินงู
พี่อ้ำใช่ไหม
อืมคุยมาตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อ นกกลัวฉีกจังเลยค่ะพี่ตา
นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะฉีกแน่แน่
พวกมึงทำอะไรกัน
กันครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้ผู้ชายของอ้ำนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่ต้องบอกว่าไวรัลด้วยไหมเพราะว่าคลิปของเขาเนี่ยมีการแชร์แล้วก็คนส่งต่อกันเยอะมากเลยจากคลิปที่ว่านกกลัวจังเลยค่ะพี่ตา ดึงดูดอ้ำให้รู้สึกว่าอุ๊ยอยากคุยกับเขาจังเลย อยากฉีก อะแต่ว่าก่อนที่จะเจอเขาก่อนที่จะไปฉีกกันนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้พร้อมฉีกแล้วไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
โฟมครับ
ทำไมต้องชื่อโฟมด้วยอ่ะ
ตอนเด็กแม่ตั้งชื่อว่าลำไยและแม่ก็มาบอกทีหลังว่าเป็นโฟมดีกว่าเพราะกลัวแบบเพื่อนล้อเออลำไย
ชื่อลำไยก็น่ารักดีออกทำไมอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่มาคืออะไร
เคยฟังเพลงปะ อย่ามาเรียกคุณลำไยนะคะแต่กันรู้จักเพลงเนี้ยอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
หกสิบสี่
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน สูงมีเลือกหกเจ็ดแปดหรือว่าเก้า
เก้า
แสดงว่าน้ำหนักตัวหกสิบสี่หรอ เดี๋ยวก่อนนะปกติจะเจอแค่ห้าสี่ห้าหกห้าแปด หกสี่เหรอ
หกสี่ตามสไตล์ผมนะ
ว้า ฉีกเลยนะโฟมวันนี้รู้จักกันหน่อยค่ะว่าโฟมเนี่ยเป็นคนนิสัยแบบไหนบ้างคะเออ
ครับ friendly อัธยาศัยดีชอบทำทานจิตใจดีชอบให้
แกข้อความเข้าเขาบอกว่าอยากทำทานกับหนูไหมคะหนูอยากมีผัว
ไหวเหรอ ไหวเหรอ
<laughs> สเปคสาวๆที่เราชอบชอบแบบไหน
อ่ะอวบๆแบบว่า มีน้ำมีนวล
แล้วถ้าเป็นนิสัยล่ะชอบนิสัยแบบไหนนิสัยที่ชอบ
นิดนึง อ่ะ ผมก็น่าจะชอบแบบ
ขี้งี เวลาเจอคนที่ชอบอาการออกไหม
ไม่ค่อยเก็บอาการ
จริงหรือป่ะเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบเจอที่ไหนถ้าชอบชวนเลย
ก็ก็ใช่นะก็ใช่นะผมก็ว่าปฏิเสธไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
มีแฟนแล้วกี่คนในชีวิตเนี้ย
ครับ สิบสี่สิบห้าคน
คบจริงๆเป็นแฟนเลยอะนะ
มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นนะพี่ช่วงวัยรุ่น
นี่เวลาอยู่กับแฟนเป็นคนแบบกวนตีนไหมหรือว่าแบบว่านิ่ง
กวนตีนกวนส้นตีนเลยแต่เวลาส่วนมากก็จะหันทำกิจกรรม
ๆชอบทำกิจกรรมอะไรส่วนมากอ่ะ
กีฬาในร่ม
อ๋อก็คืออย่างเดียว มีคนเขาเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยตำนานเยอะมากไปเที่ยวแล้วก็เจอสาวแล้วก็ลากกันไปกินแบบในที่มืดๆแล้วเอาไฟฉายส่องไปด้วยจริงปะ
อ่า จริง
กินไปแล้วเอาไฟฉายส่องไปกลัวไม่เห็นหน้าเขาหรือว่ากลัวไม่เห็นอะไรของเขา
น่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกแต่ก็กลัวๆยังไม่กล้าใช่ปะไม่กล้าแบบว่ามาคนนี้คือมันแบบสถานการณ์มันได้เออหรือสถานการณ์นั้นไปห้องเขาขอมีอะไรด้วยนะเออ
เออ เออเออเออ
แล้ว ก็ไฟฉายโทรศัพท์เราเนี่ย ด้วยความที่มันมืด
ส่องข้างหน้าหรือส่องข้างบน กลัวใส่ผิดรู ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ตื่นเต้น
ใช่เคยจะมีแล้วแต่ก็กลัวกลัว
ไม่ใช่กลัวผีนะกลัวหี และเป็นไงบ้างตอนนั้น
เสียวเสียวหัวไปปลายเพราะ
ปวดหัวประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักจะใช้คำว่าอะไร
คำว่า
เป็นคนเฟี้ยวฟ้าวขนาดเนี้ยเคยโดนคนหลอกไหม
มีแต่ตอนทำงานคบกันคุยกันนะสักพักแล้วแหละประมาณสามสี่เดือนแล้วมั้งเออมันก็มาขอยืมตังค์มันก็บล็อกหนีเรา
เสียไปกี่บาท
สามพันห้ามันก็อ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็บล็อกไปเลยไม่ใช้ไม่ใช้เฮียอะไรเลย
อืม แกข้อความเข้าพี่โฟมตาแข็งแข็งเสพหรือค้าคะ
ไม่ครับดูบอลครับดูบอล
ให้ตอบอีกทีหนึ่งเขียวแดงหรือว่าเขียวเหลือง <laughs> แต่ไอแปลกๆนะต้องน้ำท่อมแล้วมั้ง สโลแกนโฟมจูบจิ๋มที่ริมบึงคืออะไรคะ
จุบ ก็ย้อนไปช่วงวัยรุ่นเหมือนกันแบบมาเที่ยวกันมาเที่ยวกันมันก็แบบกินลงกินเหล้ามั่วสุมกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้วแหละแม่งก็พาเที่ยวเที่ยวขี่รถเล่นอะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บไปเธอกลับกับเราไปเดี๋ยวจะไปส่งนะไม่ได้เข้าทางทางกลับบ้านนะอะไร
อืม
ก็พาไปลงริมน้ำเออริมน้ำขับไปมันจะเป็นริมน้ำใช่ป่ะเป็นที่นั่งอ่ะผมก็เข้าไปสุดลึกเลยมืดตอกมืดจัดเลย
อืม
เขาค่อยแบบเล้าโลมเล้าโลมไป
เออ
ยินยอมสามถึงสี่ชั่วโมงสามถึงสี่ชั่วโมงเขาไม่แตก เออ อีกสามชั่วโมงเนี่ยมันแห้งมันแห้งก็มันต้องออกมันงอมด้วยลมมันตีด้วยลมมันตีแล้วก็เรือเขาอีกกูก็แบบระแวงว่าใครจะออกมาวะ
ถามจริงบ้านที่อยู่เนี่ยอยู่ในป่าเหรอทำไมมี location เป็นป่าเยอะจัง
วัยรุ่นนะตังอะไรมันเปิดโรงแรมมันไม่พอเรามันสามสี่ร้อยนะเมืองไทยมันจากการแบบฟรีๆนะเอาดอเอาดอ
เออ จุดไหนร่างกายของเราที่มีเสน่ห์ที่สุด
รอยยิ้มหลักยิ้มผมนะครับ
ชอบคนจีบเราก่อนหรือว่าเราไปจีบเขาก่อน
เคมี ผมว่าน่าจะเป็นผมนะเออ
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
แก่กว่า
ว่าแล้วเชียร์
แก่กว่า
เนี่ยพอมองหน้ารู้เลยว่าผู้ชายอย่างเงี้ยต้องชอบคนแก่กว่า
เล่าร้อนเผ็ดมัน
เออถามจริงๆมีกระเทยมาจีบบ้างปะ
ก็ก็จะมีช่วงตอนตอนยุคนั้นอะไอแอปไอแอปอะไรวะแอปพึ่งใช่ไหมมีทองมีทองเออแอปพึ่งอะมีทอง
แอป ไม่รู้จักเลยแอปอะไร
นั่นแหละสีเหลืองอะ
เออ
ก็เราก็หาสาวไปแล้วก็ก็จะมีคนปุ๊บปลอมๆอะเอาเอาเอารูปสวยเลย <laughs> เออสวยเลยน่ารักปุ๊บนัดเจอปุ๊บโอ้โห มาเป็นแบบ ร่างยักษ์เลย
นี่โฟมถ้าสมมติว่าแบบมีกระเทยแบบว่าสวยมากเอาเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยมาจีบอะ เผ็ดร้อนสุดฤทธิ์คิดว่ามีโอกาสปะ
ไม่ได้เป็นมีปัญหาเลยเลยเพราะเรื่องเพศอะผมว่าอยู่ที่ความรักและความเข้าใจแหละ
อืม
แต่ว่าเราเข้ากันได้
อัปเดตหน่อยค่ะโฟมว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ศึกษานะครับก็อดซิลล่าน้อยกศนกศน
ที่อ้ำได้รู้จักเขาเนี่ยรู้จักจากอันนี้ไงนกกลัวฉีกจังเลยค่ะพี่ตา
นะฮะ นกกลัวฉีกกันเลยใช่ไหม
เออเออ
ไม่ต้องกลัวนะฮะฉีกแน่แน่ <laughs> ฉีกแน่แน่
ฉันชอบมากเลย
น้องอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ฉีกแน่ๆคือชอบคำนี้มากคือรู้สึกแบบเหี้ยเสียว
กลุ่ม lgbt เขาก็ชอบนะ
ใช้ฟิลเตอร์เยอะจังเลยตัวจริงไม่เห็นเหมือนในฟิลเตอร์เลยเคยมีคนแซวปะ
มีแต่ผมก็รับมือด้วยความที่ผมตอบว่าเราเวลาเล่นแอปนั้นนะ TikTok อยากจะใช้ฟิลเตอร์ให้มันสดใสเวลาคนเขาดูอ่ะมันจะสบายตาม smooth
เอาจริงยุคนี้ทุกคนก็ใช้ฟิลเตอร์หมดอะขนาดดารายังใช้ฟิลเตอร์เลย
แต่ผมก็มีบ้างนะก็มีสลับมีสดกับฟิลเตอร์แต่ส่วนมากก็ใช้ฟิลเตอร์แบบเปิดแฟลชอย่างเงี้ยคือแบบดูแล้วมันแบบหน้ามันแบบดูดีอะนะ
แล้วชอบระหว่างสด กับฟิลเตอร์ชอบอันไหนมากกว่ากัน <laughs> พาพี่อ้ำกระเทยรีวิวไปออกเดทยี่สิบสี่ชั่วโมงโฟมจะทำอะไรบ้างเชิญ
จะพาไปแบบ outdoor ธรรมชาติ
เอาหน่อยแล้ว
ธรรมชาติ
อยู่ถึงดึกเลยไหมอยู่ถึงดึกเลยไหม
นะ แน่นอน
ถ้าสมมติเราพาใครสักคนหนึ่งไป outdoor กลางคืนแล้วเจอผีขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่เคยมี moment แบบนี้เลยนะเจอผีเหรอทำยังไงวะ
ไม่เพราะว่าเพื่อนฉันอะเคยเอาพูดตรงเล่าเลยคือนางอะพาผู้ชายไปกินกันในป่ากลางคืนเลยอย่างเงี้ยแอบกินกันกินกันแล้วมีคนอะเดินมาเดินมาชุบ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 แล้วแบบว่าเหมือนแบบชะโงกหน้ามาดูอะพวกมึงทำอะไรกัน
กันครับ เออบอกตรงๆไม่ต้องสนใจหรอกผีก็แม่งไปกลับบ้านไปนอนไป
<laughs> ของสามอย่างโฟมเตรียมอะไรบ้าง
ออกเดทก็คือนะแบบว่าสมมตินักป่านะ
เออเออ
ป่าเตรียมเจลไอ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 ดิวไอดิวโดทั้งนั้นนะ
อ่ะ
การแบบว่าเปิดก่อนเปิดก่อนไอสั่นนะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาตรงว่าเคยกินกระเทยยังแล้วดูเป็นงานนะ
ยังไม่เคยยังไม่เคยแบบว่านะ
ตอแหลตอแหลตอบความจริงค่ะอย่าให้ต้องเอาหลักฐานมายืนยันนะคะ
ยังยังผมยัง
โดนอมหรือยัง
เคยเคยช่วงแบบเซียนเซียนเซียน
เคยโดนใช่ไหม
ใช่ก็ต้องมีบ้างปกติผมว่าปกติ
ไม่ปกติฉัน
ปกติ จริงเปล่า
ฉันยังไม่เคยอมของใครเลยเขาเอาไว้เยี่ยวไม่ใช่เอาไว้อม ทักษะพิเศษอะไรมาที่แบบว่าเราทำได้แต่แบบไม่มีใครรู้
ติดจานได้ไหม
ติดจานดาวเทียม
ทำงานแบบติดจานได้ไหมติดจาน ทักษะพิเศษนะถือว่าทักษะพิเศษนะแล้วก็
สุดยอดเรื่องอะไรที่เราทำมาแล้วเรารู้สึกว่าเสียใจ
น่าจะปวดเมืองอ่ะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมันเป็นแก๊งอ่ะแล้วก็ถนนใหญ่นะให้เพื่อนขับเร็วๆใช่ป่ะเอามือจับจับกันตกไป
อ่ะ
ก็เอาขาลากเลยขาลากถนนเลยแบบลากไปลากแบบลาก เอาหัวเนี่ยห้อยไปห้อยไปแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกขูดกับถนน
โอ้ย ถอดเสื้อให้ดูหน่อยค่ะ
เนี่ยก็กำลังเล่น เล่นหุ่นนะครับเล่นหุ่น
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะถามว่าทรงผมอย่างนี้คิดนานไหมคะ
อันนี้เป็นทรงผมที่ผมชอบนะผมรักมานานแล้วไว้แบบหัวเห็ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นสไตล์แบบ
ชอบหัวเห็ดเหรอ ชอบหัวเห็ด
หัวเห็ด
เอาตรงๆปะถ้าสมมติว่าไปกินเหล้าด้วยกันนะฉันว่านั่งขับมาทั้งวันแลดูจังไรพอกันเลยน่ะ
เวลาเมาก็คือแบบ
ในช่วงที่เราเล่าว่าเราแบบว่าแว้นแว้นซนๆในช่วงวัยรุ่นอะตอนเนี้ยสุดหรือยัง
โหผมว่าสุดผมว่าสุดแล้วเพราะผมทำมาเยอะปีละ
มีอะไรที่อยากลองอีกไหมแล้วยังไม่เคยอะ
อยากกินงูเห่า งูเห่าผัดเผ็ด <laughs> เป็นประสบการณ์ที่อยากกินอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งูเห่ากินได้หรอ
ได้นะได้นะเห็นเขากินกันเยอะนะแต่หัวช่วงหัวนี่ตัดทิ้ง
อ๋อไอหัวที่มันแผ่แม่แบะแผ่แม่แบ้นะ
แต่แต่ ใช่ใช่แผลไม่แผลแผล
อุ๊ยรสชาติเป็นไงวะงูเห่าใครเคยกินรีวิวหน่อยค่ะ
ยังไม่รู้นะแต่แต่เคยเห็นดูแบบมันมันก็น่าจะลองอะนะอยากจะลองแบบรสสัมผัส
ผู้ชายบอกแล้วนะคะว่าอยากลองกินงูเห่า เว้นวรรคเว้นวรรคได้มากเพราะว่าล่าสุดฉันเห็นในคลิปใน TikTok นางเคยกินงูไหมคะอยากลองกินงูไหมคะ อีนี่ก็ปั่นตอบปั่นกวนตีนเขาไปทั่ว เราเนี่ยเป็นคนชอบจีบก่อนอยากรู้เลยว่าถ้าสมมติว่าจีบพี่หน้ากล้องอย่างเงี้ยจะจีบยังไงเดี๋ยวลองดูดิให้พี่เขินให้ได้
พี่อ้ำใช่ไหม
อืมคุยมาตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อ
อ้ำครับ
อือฮึ
จีบได้ไหมอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะยิ้มละลายเลยอ่ะ
เอาตรงๆว่า
ชอบแชทอ่ะ
หน้าตาเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ขอจีบเหมือนขอ เป็นคนที่ไปทุกที่ได้ทุกที่จริงปะ
ใช่ประสบการณ์เอาดอเหมือนกันอ่ะพูดได้ไหมพูดได้ไหม
เล่าเลย
อีกที่หนึ่งคุณนึกได้อีสามพันห้าเนี่ยแหละอ่ะอีสามพันห้าเนี่ยแหละสามพันห้าเนี่ยที่ยืมที่ยืมไปที่โกงไว้เราก็ขับรถไปแล้วขับรถเข้าไปก็ไปจอดตรงข้างทาง
เออ เออ
แต่ช่วงนั้นนะมันเมาแล้วจังหวะที่มันแบบมันมันมันน่าจะต้องต้องเอาแล้วประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วป่ะ เราก็จอดไปเปิดแอร์เอออย่างนั้นเลยผมก็ไม่รู้ผมกล้าเอาความเอาความกล้าจากไหนนะไม่เคยแหกจับ
ข้างถนนเลยเหรอ
จับฉีกเลย
เมื่อก่อนอาจจะได้แต่ตอนนี้อย่าทำนะอาจจะโดนถ่ายคลิปไปลง TikTok ได้เลยนะ
ใช่แล้วถึงพ่อที่พ่อพักมันก็บอกพี่พี่ทำอะไรหนูอ่ะมันก็เพิ่งจะรู้ตัวนะมันแบบมันเริ่มแสบแล้วแบบอุ้ยเจ็บพอเล็บยาวไปบาดนะบาด เล็บไปเกี่ยว
ขอเลี้ยงดูมีปะ
เอ็นเอ็นเอ็นนอนอะอะไรของมันไม่รู้อะ
อืม
เขาก็ทักมาสามหมื่นห้าสี่หมื่นผมบอกไม่เอาครับไม่เอาครับไม่รับครับ
ถ้าเวลาที่โฟมโสดและโฟมหิวโฟมทำไงให้หายหิว
ก็ นี่
โอเค
มือทั้งห้า
ชอบเอาใจแฟนไหม
ส่วนมากผมจะพาไปกิน
ไม่หมายถึง
กินวันนั้นของมันแบบมันไม่เอาก็ก็ตลอดก็ต้องยอมตลอด
เวลาเอาใจครั้งหนึ่งแรงไหม
ต้องตลอด แรงอยู่แล้วด้วยความที่แบบเราเราชอบแบบรุนแรงอยู่แล้ว
เคยเอาใจสูงสุดวันหนึ่งกี่รอบ
มากสุดเลยสิบรอบเคยสิบรอบสิบรอบสิบรอบแต่ต้องพักก่อนพักก่อน
โอ้ ยก็ปวดหัว
พักพักระเบียงหรือเตียงครับ
เตียง
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เพราะว่าเราก็ใจไม่ถึงพอเข้าใจปะ
กลัวแบบคนเห็นอ๋อนี่เช็คกระจกเช็คกระจก
แล้วถ้าสมมติคนถ่ายมาเอ้ากระเทยรีวิวเอาไปแชร์นี่เป็นเรื่องกันนะ <laughs> ขอหน้าตาหล่อๆหนึ่งหน้า เอาแบบน่ารัก เอาแบบน่า <laughs> มีคนแบบว่าขอซื้ออะไรอย่างงี้ไหมแบบเธอขอซื้อกางเกงในขอซื้อถุงเท้าหน่อยเลยมีปะ
มีมีมีครับมีครับ
ขายปะ
ตอนนั้นไม่ได้ขาย
แล้วถ้าตอนเนี้ย
ก็แบบนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ต้องร้อนเงิน
นี่จะบอกว่าผู้ชายจะน่ารักตอนไหนผู้ชายน่ารักตอนที่ผู้ชายร้อนเงินนะคะตอนธรรมดาเฉยๆแต่ถ้าผู้ชายร้อนเงินเมื่อไหร่โอ้โหโคตรน่ารักเลยอะกระเทยชอบกระเทยคนนี้นะ
ถ้าอยากจะไปเอาดอเนี่ยเอาดอที่ไหนที่ชอบ
มีช้อยให้เลือกปะ
ไม่ทิ้งแน่นอนป่าเอาป่าในป่า ดงข้าวโพดอ่ะดงข้าวโพด
เหี้ยจะคันแล้วอ่ะ
ดงข้าวโพดอ่ะริมน้ำอ่ะริมน้ำอ่ะ
เอาริมน้ำดีกว่ามันดูแบบเออน่าจะมีอะไรเย็นๆหน่อยพอแบบว่ากินเสร็จก็ล้างเลย
เออ
แกเดี๋ยวโดนข้าวโพดงูเยอะนะ
เพื่อนผมยังไม่โดนฉกเลยนะ
<laughs>
ในหรือนอก
ในเท่านั้น
อ๋อในทำไมครับทำไม
มันอุ่นจังไงถ้าข้างนอกมันก็แค่อุ่นใจแต่เราชอบอุ่นจังชอบกินอาหารอะไรที่สุด
มาม่าเกาหลี
ตอนกินมาม่าเกาหลีครั้งแรกอ่ะอายุเท่าไหร่
สิบแปดสิบเก้ามา
หมายถึงนี่คุยเรื่องอยู่
อ่ามาม่าเกาหลี ตามไม่ทันแล้วสิบห้าสิบหกแล้วแหละ
<laughs> เคยเอามาม่าเราไปตีหน้าตีปากใครไหม
เคยสิของคนเนี้ยเคยเคยแต่ตรงที่ชอบสุดอะตรงปากตรงปากกับตรง ตรงตรงหน้าอกชอบ
แสดงว่ายอรนอ
ยอยอรอนอเหรอ
เออล็อกนมอ่ะ
อ๋อ
<laughs> กินมาม่าเกาหลีหนึ่งจานใช้เวลากินกี่นาที
แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้น
ขอสามคำที่เวลาคนกินมาม่าเกาหลีของเราเสร็จเนี่ย
เสียวจังเลยค่ะที่รัก
และถ้าให้ตัวเองล่ะให้ตัวเองสามคำคิดว่ามาม่าของเรามันแซ่บแค่ไหน
โอ้จุกมาก
เสียงเผ็ดๆหน่อยค่ะทำเสียงเผ็ดยังไงเวลากินมาม่า
โอ้
พริกคูณสิบเลยเท่าไหร่
กัดปาก มันแบบมันมันนะมันซาดิสหน่อยซาดิสหน่อยมันรุนแรงอะหัวรุนแรง
ปวดหัวนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสุดที่ตรงไหนให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่ดี
เจ็ดจุดห้าได้ไหมเจ็ดจุดห้า
รู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงบ้างกับ lgbt รอบตัวในปัจจุบันนี้คะ
ผมต่อต้านกลุ่มคนที่เหยียดเพศนะ
อืม
เพราะถ้าเวลาเจอนะผมจะผมจะตอบโต้เลย
อืม
ผมว่าสังคมเราเนี่ยอยู่รวมกันได้หมดแหละทุกเพศทุกวัย
เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับผู้ชายที่เป็นกระแสในโซเชียลจากคลิปนกกลัวจังเลยค่ะพี่ตา วันนี้ได้คุยแล้วสากกระจายเวอร์ถามโฟมดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะมาเจอกับกระเทยรีวิว
สนุกมากครับไว้มีโอกาสได้คุยกันใหม่ครับผม
ไม่อยากคุยอยากไป outdoor ด้วย อ่านว่าใครนะคะอยากจะไป outdoor เอ้ยอยากจะไปติดตามโฟมนะคะก็ไปติดตามได้เลยที่ ไอจีของเขาหรือว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์
ครับ
Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะวันนี้ฝากกันด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิว ครับครับ
บ๊ายบายค่ะ คำหยาบ อะไรก็คุยไปเลยแล้วเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาเอาให้แบบมันๆสนุกสนุก แต่ว่าหน้าก็ได้นะชอบอุ่นหน้า
สบาย <laughs>
<laughs>
เพิ่งกินข้าวมาด้วยก็กำลังแน่นๆก็นั่งแบบแน่นๆหน่อย
เหมือนยังแอบแอบอยู่เลยอ่ะไม่ต้องแอบ
ไม่ได้แอปไม่ได้แอป
งัดกล้องขึ้นหน่อยงัดกล้องขึ้นหน่อยเพราะว่ากล้องมันก้มเยอะไป กัดปากล่างแล้วพูดเขาว่าอายฟังหน่อยหน้ากล้อง
ไม่เป็น
หน้าตาหน้าตาไม่น่าแบบซื่อนะแต่ว่าแบบแบบเออตามไม่ทันงง
ตามไม่ทันบางทีก็ตามไม่ทัน อ่า
<laughs> กัดปากล่างก่อนแล้วก็ค่ะ
อ่า
Let's go. Let's go. Break it down. Oh yeah,